สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับมือนี้คลิปนี้มาแปลกนะครับ พอดีลุงชวนประสบอุบัติเหตุนะครับ รถคีบไหลลงท้องร่องนะครับ แต่ว่าเจ้าของก็ปลอดภัยดีนะครับล่มไปทั้งรถทั้งคนนะครับ ก็อยากเสนอคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เพื่อให้ทุกผู้ทุกคนนั้นได้ดูแลนะครับ ว่าความปลอดภัยของแต่ละ
นะครับ ตอนนี้ก็
การใช้รถนะครับ โดยเฉพาะรถที่ดัดแปลงนะครับเกินสภาพ
รถไถ
แล้วก็ความประมาทนะครับจังล็อกเบรกล็อกอหย่างต่างๆเวลาเฮ็ด
ผู้ช่วยชวนหรือมักกะทายกชวนครับ หนองยายบุตรหมู่เก้า
นั่นนะครับ นี่ก็พอดีเพิ่นก็แอบถ่ายให้นะครับทั้ง
ตำบลบ้านตาล อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิครับ
คุณพี่อภิรักษ์นะครับเรามาซอยเอารถยันมามาดึงคันหนึ่ง
รถไถ รถชีพนะครับล่ม รถ
แล้วก็ได้รถคีบนะครับโชคดีนะครับที่ลุงชวนนั่นเกิดมากับ
ยันมาของ นายชวนนะครับนายกชวนหรือ ผู้ช่วยชวนเฮาเนี่ย
วิถีชีวิตที่อยู่กับเครื่องจักรกลหนักนะครับ
ล่มครับถอยว่าจะมาถอยพลาดจังไดบุญนี่ครับลงหลุมเนี่ย
บ่ว่าสิเป็นรถไถนะครับลุงชวนขับรถไถมาตั้งแต่อายุสิบสองขวบ
ล้อหน้าลงหลุมปีนท้องเลยครับ
แต่ว่าบ่เคยพลาดเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังเอารถชีพอ้อยคันใหญ่ขึ้นมายกขึ้น
ตอนนี้อายุห้าสิบห้าขวบแล้วนะครับ
ตั้งขึ้นจังหน่อย
มาพลาด
นะครับดู
คือประมาทนะครับ อาจจะประมาทเลินเล่อนะครับคือว่ารถมันสิบ่ไหลบ่ได้ล็อก
อันนี้ยันมาก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมที่จะ ดึง
ใบมีดไว้บ่ได้ล็อกล้อไว้นะครับ
ชีพใหญ่ก็สิยกขึ้นมายันมาก็สิเป็นตัวดึง
พอคีบแล้วมัน มันไหลมันไหลผัดไหลลงลง
ดึงลากขึ้นมาทางนี้แหละครับ ดู
ลงท้องร่องนะครับมันก็เลย
ตอนนี้ก็กำลัง
ปิ้นบางงางประมาณนี้
ไอ้ ผู้ช่วยเรากำลังใส่โซ่อยู่
เสียงที่ท่านกำลังได้ยินนี่เพิ่นก็
ใส่โซ่เตรียมจะยกขึ้นนะครับ
ถ่ายให้นะครับเพิ่นถ่ายเพิ่นช่วงชวน
ปีนท้องแกแด
เสื้อแดงนี่คือลุงชวนนะครับลุงชวน มีประสบการณ์ในด้านการบ่ว่าสิเป็นการเอารถขึ้นหรือว่าไปช่วยเหลือพี่น้อง
แล้วครับ อย่าสมองความปลอดภัยนะครับเด้ออย่ามองข้ามความปลอดภัยเด้อ
ที่ประสบเหตุต่างๆนะครับได้มีประสบการณ์ตรงนั้น
เฮ็ดหยังก็ค่อยๆระมัดระวังหลุมทั้งหน้าทั้งหลังก็เบิ่งดีๆ
พอมาเจอกับตัวเองก็เลย
เออ
ค่อนข้างคล่องนะครับ
ผู้ช่วยชวนเราบ่ได้เบิ่งหลุมคักกันแล้วเรา
ก็โชคดีนะครับที่ว่าเป็นคนที่มีจิตอาสา
ไหลลงหลุมปีนท้องแกแดดีบ่ทับคนครับถือว่าดวงดีอยู่
ตลอดนะครับผู้ใดเกิดอุบัติเหตุเกิดหยังลุงชวนก็มักจะไปช่วย
คนก็บ่เป็นหยังหรอกครับคนบ่เป็นหยังบ่บาดเจ็บอีหยังจักอย่าง
ก็เอาความรู้เหล่านั้นนะครับประสบการณ์เหล่านั้น สะสมไว้
ถือว่าดวงดีเติบ
นะครับ แล้วก็น้องตาลนะครับก็ลูกชาย
อันนี้ก็เอฟซีเพิ่นมายืนเบิ่งอยู่นี่ครับเอฟ ซี ใหญ่เพิ่นยืนเบิ่งรุ่นอยู่เนี่ย
คุณพลอยนะครับ หรือว่าที่เอิ้น
ยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่นะ
ในฐานะน้องชายนะครับบักพลอยต้องขอบคุณหลายๆเลยนะครับน้องตาล
เออเอา ตอนนี้กำลังใส่
เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับที่เอิ้นใช้ได้ง่าย
นี่สิยกขึ้นแล้วครับอ้าว เตรียมเตรียมเลยนะครับเด้อ
นี่ตอนนี้ก็กำลังยกนะครับ ก็
เอาชีพกำลังยกขึ้นแล้ว
ผูกโซ่ผูกหยังคิดว่า คิดว่ามอง แฮง balance นะครับ balance
ยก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 ขึ้นแล้วยกขึ้นแล้ว
balance น้ำหนักนะครับ balance น้ำหนักของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะรถมันติดคีบแล้วมันล้มนะครับ
เออ
มันก็สิมีปัญหา แต่ว่าที่จริงลุงชวนถอดหางไปแล้วเด้อครับนี่ เพราะว่าถ้าบ่ถอดหางนี่หางมันสิถ่วงอีกระดับหนึ่งย้านแขนหัก
เตรียมพร้อมนะครับ
ย้านแขนแขนลากหักนะครับ
ดูอันนี้ผู้
แต่ว่าหางมันก็นั่นนี่เสื้อแดงๆนี่ลุงชวนเด้อครับนี่
ผู้เตรียมตัวบอกรถดึงครับอ้าว
ก็คือคอยบอกบอกคนที่มาซอยนะครับ
อ้าวครับ
เพิ่นอาจจะประสบการณ์บ่หลายนะครับ
อ่าลงไปครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
นี่ดึงขึ้นคันหนึ่งดึงคันหนึ่งยกแต่ว่าตอนนี้มันติดหลังคานะครับ
เดี๋ยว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 
โซ่ที่มัดแขน เขาเอิ้นแขนแขนติดประกอบคีบนะครับ ประกอบคีบ
ทายกทายก
มันก็แข็งแรงพอสมควรเนาะก็ยึดเลยยึดตรงนั้นที่จะยกรถขึ้นให้มันตั้ง
มันมันสิทับเจ้าอีกเด้อน่ะเจ้า ระวังระวังระวัง
แล้วคันน้อยก็ดึงนะครับรถคีบยกขึ้นแล้วก็ซอยกันดึงให้มันตั้งขึ้นให้ได้ก่อนนะครับ
มันคาหลังคามันคาหลังคา ยกด้านเดียวบ่ขึ้นเด้อทายก
พอมันตั้งขึ้นได้แล้วจั่งว่ากันนะครับ ตอนนี้โซ่มันขัดกับหลังคารถนะครับ
ยกยกด้านเดียวบ่ขึ้นเด้อ
ถ้าขึ้นดึงไปหลังคาสิพังเลยครับ
นะเอาไปร้อยของเจ้ายืนน่ะนะ
อ่า
หลังคาสิพังก็เลยลุงชวนก็เลย
ร้อยของเจ้ายืนน่ะนะมัน
ให้อั่น เพิ่นจอดก่อนชะลอก่อนนะครับ
พอดีเลย
มันมันสิคัดเด้อ
ชะลอการ ดึงยกไว้ก่อนลุงชวนก็เลยอั่นค่อยๆแก้ไขนะครับแล่นไปแล่นมานี่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าล้นเด้ครับลุงชวนคำนวณแล้วนะครับ ว่ามันปลอดภัยก็เลยต้องแล่นแต่ว่า
นะครับอ้าว
ผู้ที่เพิ่นบ่มีประสบการณ์เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็ย้านนำอยู่ย้านเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว เออ
การ
เออ
คว่ำของรถรถไถแต่ละครั้งนี่
ไป
บ่เจ็บน้อยก็เจ็บหลายแหล้วพี่น้องส่วนมากเลยนะครับเนาะส่วนบางคนก็ถึงกับเสียชีวิต
เออ เออ เออ
อันนี้ก็คือความประมาทนะครับ
เออ
คิดว่ามันสิง่าย สุดท้ายก็
อีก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 
ลุงชวนก็สามารถเอารถเจ้าของขึ้นได้นะครับ
อีกอีก
พร้อมคีบเลยนะครับ เห็นบ่ครับคีบ
เออโอเคแล้วครับสำเร็จแล้ว
คีบเคิบลุงชวนนี่ก็สร้างเองเดะนี่ สร้างเองนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออ
ใส่ใจในการต้นทุนทุกทุกอย่างนะครับลุงชวนที่ใส่ใจในคำว่าต้นทุนการผลิตนะครับ
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้อ่าโอเคครับ ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
นี่ก็พอมันขึ้นตั้งได้แล้วก็ต้องนะครับ
เออ
แก้โซ่ออกก่อน นี่ก็เกือบเนาะครับ ความฟ้าวของลุงชวนนี่เห็นบ่ครับโซ่หล่นลงมาเกือบโดนหัวลุงชวนคันโซ่ตัวนี้หล่นลงมาถูกหัวนี่ว่ามีมีเป็นเข็มอะครับหยิบอะแต่ว่านี่ก็
โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อน ทำอะไรต้องใจเย็นๆครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุอีกอย่ามอง
ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ช่วงนี้ลุงชวนสั่นจน
ข้ามความปลอดภัยโอ้
บ่รู้ว่าจั่งใดแล้วนะครับลุ้นย้านแต่รถเจ้าของพังนะครับ
รถชีพนี่ก็จริงไว้เนาะ บ่จริงแต่รถชีพได้ยันมากบ่ยันมาดันกันโอ้ยดูเดือดเลยพุ่นน่ะ
คีบขึ้นมาย้านรถเจ้าของพังนั่นพังนี่มันเครียดอยู่นะครับ เครียดหลาย
เอฟ ซี จอบเบิ่งเต็มเลยพุ่นน่ะ
แต่ว่าก็โชคดีนะครับ ที่มีพี่น้องผู้ที่
โอเคโอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
อ่ะ
มาเบิ่งช่วยกันมาช่วยกัน
แน่ เอาถอยจักหน่อยถอยจักหน่อย
ระดม สรรพกำลังนะครับ นี่ลุงชวนก็แล่นพอตั้งได้แล้วก็แล่นขึ้นไปขับเพื่อที่ถอยออกนะครับ
อ่ะถอยได้บ่ เอาถอยจักหน่อยนึงถอยหน่อยนึง
ว่าเช็กสภาพว่ามันยังติดเครื่องได้
เออเอานี่ลงจักหน่อยกัน
เครื่องติดได้ปกติทุกอย่างปกติเบิดนะครับ
อืม
เบี้ยวแค่แขวคีบเท่านั้นเองนะครับต้องขอบคุณนะครับผู้ว่าอภิรักษ์นะครับ
โอ้ แน่นอนแต่ว่า
เอาน้ำรถยันมามาดึง
เออ
แล้วก็มาถ่ายให้นะครับ เพื่อพี่พี่น้องได้เบิ่งกัน
เออขึ้นด้วยดีครับขึ้นด้วยดี
ตอนนี้เสียงเทิงของลุงชวนเองเทิงของ ผู้ที่ถ่ายคลิปนะครับลุงชวนบ่อยากปิดนะครับอยากจะให้ฟังตอน
มีปัญหาปลอดภัยครับ โอ้มันก็ลงหลุมครับคนเนาะ
ที่ เกิดเหตุการณ์นะครับ เกิดเหตุการณ์แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน
อ่าโอเคครับเนาะ เอาตำนี้เนาะครับเนาะ
อยากให้ฟังเลาไปนำแล้วก็ฟังลุงชวนบรรยายประกอบไปนำนะครับ
สวัสดีครับโอ้ แน่นอนเดี๋ยวว่า
ซึ่งการความประมาทนี่สำคัญที่สุดนะครับ
โอเคโอเคโอเค
พี่น้อง สุดท้ายก็เอาขึ้นได้นะครับ พี่น้องต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาซอยนะครับท่านผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ การใช้รถให้ระมัดระวังให้สูงนะครับ โดยเฉพาะรถดัดแปลงนะครับรถน้อยๆแล้วติดคีบมันสูง ฐานล้อมันแคบนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจครับ ผมสวัสดีครับ